เรื่องเรื่องเอ่อ
เรื่องอะไร
ไลฟ์สไตล์การทำงานของคนญี่ปุ่นเขาบอกว่า
มา
ภรรยาก็คือคู่สามีภรรยาที่ทำงานนะเนาะถ้าสมมติว่าจันทร์ถึงศุกร์อะถ้าสามีไปทำงานอะเขาจะไม่ตามเลยว่าสามีไปไหนอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะบอกว่าเป็นวัน work day ของเขาใช่ปะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะเขาจะใช้เวลากับภรรยาเต็มที่เลยก็แค่เนี่ย
เหี้ยกูรู้เลยไอสัตว์แล้วกูคนที่ไหนเนี่ยคืออ้าวญี่ปุ่นเนี่ยจันทร์ศุกร์เมียไม่ตามเสาร์อาทิตย์ต้องอยู่กับครอบครัว ของเขาเนี่ยเขาเนี่ย
เห็นไพศาลเรา
ทุกวินาที หน้าห้องน้ำแม่งก็เฝ้า ถ้าแม่งไม่เมาหลับนะผมไม่มีทางรอดอ่ะ
พี่ก็จะ พี่พี่ก็ขำอะตรงที่ว่าเอออะไรนะคือ
เฮ้ย
เขาถามว่าแล้วเพื่อนเขาก็ถามว่าเอ้าเอ้ยจันทร์ถึงศุกร์กับเมียไม่ตามเลยเหรอกินพอเลิกงานห้าโมงเย็นอะไปนั่งดิ้งอยู่ประมาณเอ่อถึงสองทุ่มสองทุ่มก็ยังไม่เข้าบ้านเที่ยงคืนก็ยังไม่เข้าบ้านเขาบอกว่า
เหนื่อยใจ
ญี่ปุ่นเนี่ยคือสามารถแบบข้ามไปอีกวันหนึ่งโดยที่เมียไม่ถามเลยนะว่าทำไมถึงคุณไม่กลับเข้าบ้านอะเฮ้ยมันเจ๋งนะพี่เนาะ
ใช่ดีมากเลยอะทำได้ป่ะ
แต่ใช้กับที่ประเทศไทยไม่ได้ค่ะ